หนูยางเม่นยางแคระ สวัสดีทุกคนครับผมก็อยู่กับน้าบอลนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ คือถามเข้ามากันเยอะนะพักหลังมา ผมก็อธิบาย ช่วงหลังมาผมอธิบายแทบทุกคลิปนะครับ คันที่ใช้นะครับ เป็นคันไอเกียไทเทเนียมครับ เวท สิบ ยี่สิบ ยาวหกฟุตแปด รอกไดว่าสตีทลิมิเต็ด รอบเจ็ดนะครับ หมุนซ้าย แล้วก็ส่วน พี อี ก็ใช้เป็น พี อี สาม ช็อคหกสิบปอนด์นะครับ grip เป็นล็อกสแนปเบอร์หนึ่ง ส่วนเหยื่อก็ใช้ไม่กี่ตัวครับ เม่นยาง หนูยาง แรปเตอร์ ตอนนี้ก็กับปานานะครับ ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็อยู่ประมาณนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวหาตีปานากันวันนี้ พร้อมลุย มีคนปักเบ็ดด้วย เขาปักเบ็ดเป็นแถวเลย เอาน้ำขึ้นแค่นี้อ่ะมีลูกคอกครับ
มีขายด้วย
ฮะ
มีขายด้วย
ไหน
นะ
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็มี
พอพอพอไม่น่ากัดหรอกเขาว่า ปลามันดุน่าจะตื่นตื่นนะกวนกวนมั้ง เดี๋ยวเบ็ด เบ็ดปักมันก็มีรอยปลากัดปลากินเหยื่อเลยนะไม่มีเหยื่อเหลือเลย มีว่าหายอาหาร หลงเลย ปักเบ็ดเป็นแถวเลยนะครับดูดิดูคันเบ็ดดินี่นี่สองฝั่งเลยแต่ว่าตีละชายเขามียังมีกัดอยู่นะ กัดเป็นเม่นยางแคะครับผม มาแล้วครับ อ้วนเลย ใส่อ้วนเลยครับ ตีล้อชายนะครับได้ผลดีครับผมนี่ครับ ส่วนมากปลาช่อนมันจะอยู่ตามชายชายตามชายป่านะ ฝากเหยื่อนะครับผมเม่นยางแคะ ไม้คาบบอลลัว มาแล้วสุดยอด เดินจะเดินเข้าไปตีข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวตีล้อไปเรื่อยๆแล้วกันนะ โอ้โหตัวนี้ ตัวนี้ผอมแล้วถ้าผมปลดปล่อยไหม ผอมนะครับ เจอปลาผอม กลับเป็นเม่นยางครับผม เดินเข้ามาตีหน่อยหนึ่งก็โดนเลยนะครับ โอ้โห เรานึกว่าจะอ้วนเนี่ยครับเม่นยางนะครับข้อดีคือเนี่ยครับ กอช้าปลากัดง่ายครับแล้วก็วัดปลาติดง่ายครับผมนะ ปล่อยไปครับผม เรื่องครับผมตีล้อชายแบบนี้ก็ เป็นหมายที่แบบ ท้องนาที่เขาไถทุบไถไปแล้วเนี่ยเราตีล้อชายครับปลามันจะเข้าจุ๋ยชายนะครับ เคสผมฝากด้วยครับผมเม่นยางแคะสีน้ำตาล สุดยอด มา ใส่ได้ฝั่งนี้นะครับถ้ามันโล่งๆนะน่าจะเห็นคอกชะโดอยู่ แต่ตอนนี้มันตันไปหมดเลย มองไม่เห็นอะไรเลย มาดูฝั่งนี้กัน มีแต่คอกปลาช่อนนะคอกปลาช่อนหนึ่งฝูง โอ้ ตัวแค่นี้ นึกว่าหลุดด้วยนะครับ ไม่หลุด กลายเป็นเม่นยางครับโอ้โห ไส้ทะลักออกมาเลย เหตุผลที่ใช้กิฟเล็กๆนะครับบางทียางมันปิ้นขึ้นนะครับ ขาดนะครับ ทำให้ปากฉีก โอเคครับผมเดี๋ยวผมปล่อยไปนะครับตัวนี้ ค่อนข้าง ตัวเล็กแต่ทีผมก็เอานะบางทีก็ปล่อยนะ อ่ะเราปล่อยฝั่งฝั่งนี้มันเป็นแหน่นะเนี่ยเนี่ย เห็นปะข้างล่างน้ำใสด้วย กัดเป็นหนูยางเอ้ยเม่นยางนะครับสีน้ำตาลตัวเดิมเลยมันยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อนะ โอเคครับผม นี่เม่นยางแคะในค่ายบอลลัวผม ตัวเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้นะครับ ฝากไว้ครับผม สุดยอด แต่เข้ามาตักน้ำในคลอง ขึ้นน้ำที่เดิมเลย โอ้ผมได้ตัว ปึ๊บต่อไหม
ที่เดิม
ต่อไหม
ที่เดิม
ผมจะเข้ามาเอาน้ำใส่ปลาครับน้ำในคลองมัน มันสะอาดว่ามันแบบไม่ร้อนอะ ที่เดิมเลย นี่ครับผม เม่นยางครับผม ตอนแรกเห็นมันมีขึ้นน้ำนะครับตอนขี่รถมาน่าจะปลาน่าจะเลื้อยลงไปเพราะว่ามันเป็นริมตลิ่ง ตามช่องว่างที่มันติดริมตลิ่งอ่ะบางทีปลาช่อนนะมันจะมาลองกินลูกปลา ตีให้มันเลยไปครับแล้วลากเข้ามา เรียบร้อยเป็นแต้ม เม่นยางแคะ ขอแค่อม สุดยอด เอาจริงละ เรียบร้อย ใหญ่ ปะทูยังใหญ่ กัด วัดเน้นๆฟิง โอ้โหตัวนี้หล่อเลยเนี่ย ใหญ่ไซส์โลงี้ไซส์เกือบโลนี้ก็หายากอยู่นะดูดิ กัดเป็น หนูยางสีชมพูครับผมนี่ กัดทะลุคันวัดนะครับไม่มีพลาด โอเคผมรู้เรื่อง กับปลาช่อนท้องนานะครับ ก็ตอนแรก น้ำเนี่ยมันเพิ่งขึ้นมาในเนี่ยน้ำ น้ำน้ำคลองมันดันขึ้นมานะครับก็แสดงว่าปลาน่าจะดันขึ้นมาจากคลอง โอเคครับผมนี่ก็ไซส์สวยเลย ผอมหน่อยแต่ว่า เก็บไปก่อนไซส์สวย ไม่น่าเกลียดฝากเกลียดนะครับผม ฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม สุดยอด ดูครับ เจอปลาใหญ่ตรงนู้นครับพอได้ปุ๊บลมมาแล้วครับตีไม่ได้ ดูสภาพ น้ำครับคือถ้าน้ำแบบเนี้ยคือปลาจะกัดเหยื่อมากเพราะยากมากเพราะว่า คลื่นมันแรง แล้วก็เพื่อเพื่อ แล้วอย่างคือเราด้วยครับ เรา เราตีสายมันพัดนะครับผมไม่ได้ตีเข้าใจอะลมมันแรงเดี๋ยวต้องรอให้ลมเบาๆก่อน เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน อ๋อสายมันย้อยด้วยครับดูดิลมเสียงดังด้วยเดี๋ยวไป ตามนู้นหลบมุมหน่อยย้ายย้ายหมายแป๊บนึงก่อน เออมีจุ๊บจุ๊บไปลูกปังลูกปัง ไอ้โลสองโลเลย กลับไปโดน โดนแล้ว ไม่สวยด้วยกัดไม่อยากโดนเลย น้ำมันขุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้กัดไม่โดนนะ ตอนแรกกัดฝั่งหันมาตีฝั่งก็กัดอีกแล้วครับ ช่องน้ำไหลนะต่อจากคลองเลย คลองนี่น้ำไหลไปฝั่งนี้อยู่ ดูปลามัน ปลามันหัวมันขึ้น ที่ตะไคร่เลยนะครับกัดเป็นเม่นยางนะ ขนาดกอช้าๆนะกว่าจะกัดโดนให้นะ ไซส์สวยเลยนะครับเม่นยางแคะของผมเอาจนได้นะครับ เป็นช่องน้ำไหล คือในนานะน่าจะมีตัวแต่ว่าตอนนี้ลมมันแรง มันไม่ค่อย work ครับแต่ว่าถ้าตีไปก็อาจจะมีกัดแต่ว่า ตีลำบากหน่อยนึงตากล้องไม่ค่อยเห็นครับ ทีคลื่นมันแรงเหยื่อตัวน้อยมองไม่เห็น ก็ผมก็ลองหยอดตามแบบ ลมนิ่งๆหน่อยตามช่องๆนะครับ ได้ตัวเลย ก็ฝากด้วยครับผมเม่นยางแคะ น้ำหนักดีตีไกลแน่นอนจากเจ็ดกรัมยาวสามจุดเจ็ด ฝากด้วยครับผม ไซส์สวยๆเลย ถ้ากัดโดนก็เรียบร้อยครับผม จัด แล้วก็หมายสวยนะ ก็สภาพสวยเลยนะเป็นหมายที่แบบต้องการเลยหมาย แต่ตอนนี้ลงเรือ ไปหาทองน้ำหมายต่อ กัดเยอะ วัดกระเด็นหลุดข้างบนนะครับ โอ้โห ดีน้ำหลุดข้างบน เกือบไปนะครับ วัดไม่ น่าจะวัดไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ วัดคนโหน เม่นยางครับผม ดีนะหลุดข้างบนไซส์สวยเลยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจแล้วทำไมตรงนี้มันกัดดี ตรงนี้มันมีท่อนะครับน้ำมันไหลไปอีกฝั่งหนึ่ง ปลาเนี่ยดันข้ามมานะครับ ไซส์สวยแล้วครับตัวนี้ กินไปก่อนลามไปก่อน นี่ครับ กอช้าๆนะครับได้ผลดีนะครับ นาที่ซื้อไปแล้วก็ใช้ประจำนะเขารู้อยู่ครับว่าต้องลากกับไหนคือเม่นยางแคระเนี่ยเทคนิคคือ ขั้นแรกเลยถ้าจะแบบ กัดง่ายนะครับกอช้าๆเลยครับ ให้เหยื่อมาแบบ ใต้น้ำผิวน้ำอ่ะ ปลากัดง่ายแล้วก็ไม่ระแวงครับผม ลองทำดูใครที่ เพิ่งเคยใช้ก็นะครับฝากนะครับผม ใช้ดีแน่นอนแล้วก็วัดปลาติดติดง่ายแน่นอน โอเคครับผม สุดยอด ฝน ฝนตกนะครับหนีฝนกลับมาบ้านแล้วครับโอ้โห ไม่จะย้ายหมายแล้วเถอะ ตก เลยฝนกลับมาเลยแต่เสื้อกันฝนครับ เขายังเชื่อว่า ขี่ลุยฝนกลับมาครับจากบ้านสร้างยาวเลยฝนตก ฝนไล่ครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งก็ได้ค่อนข้างที่จะ โอเคอยู่ ตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ว่าวันนี้แดดมันร้อนครับแดดร้อนปุ๊บพอบ่ายๆปุ๊บเนี่ยครับฝนมาเลยตกเลย โอเคครับผมก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้น้าบอลนะครับผมวันนี้ก็ลาเท่านี้ครับ ถึงบ้านเรียบร้อย พักผ่อน